โอ้ย ไก่เอ้ยจะแม่นสาด มันหลดหูดีตาดีขนาดจะแม่นสาด กูว่ากูย่างไปละได้มันยังเห็นกูอยู่อุ้มอร่อย สิได้ตีคนมันนี่แหละ สบายดีทุกคน จะแม่นจอมแสบจอมป่วนจอมยุ่งค่ะ เจ๊ตวนก็โทรน้ำซุคือบ่มา <laughs> ออกมาแต่งานสู่คอร้านสาวแล้วก็สิบเอ็ดโมงพี่น้องมาพอดีมาเฮ็ดกินนั่น ส่วน ทีมงานเจ๊ดำเนาะ น้องฮิรันน้องดีแท็กมาหมัดขาวซอยพี่น้อง แล้วก็พอดีแท็กลงมาน้ำหลัง หมัดแล้วแล้วก็คนพี่น้องเตรียมสิปั่นเนาะ แบบกระทันหันพี่น้องเอ้ย รอรุ่นเนาะรอบนี้ ปั่นรอบแรกได้สามสิบเก้าสอบรอบที่สองได้เก้าสอบนี่รอบสุดท้ายพี่น้องรอบที่สามเนาะ รอบที่สาม <coughs> รอบที่สามพี่น้องสบายดีเด้อทุกคน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพบกันอีกแล้วพี่น้อง สังเกตสายแดกพี่น้องจ้า งั้นก็ฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อ แหน่ ดีแท็กก็ลงไปค้นซอยแล้วก็เตรียมปั่นพี่น้องเอ้ยรถ รถอันคันเก่าแหละปั่นก็ได้ อีลุงแต้นั่นแหละ โอ้น้องแคทน้องฮิรันพอดีแท็กเนาะคนเป็นกองถาเนาะ นาสิบก็ให้ จักสิจักรถเดี๋ยวรอนับนำกันพี่น้องหาก็ได้รถหนึ่ง ปั่นแล้วแล้วก็มื้ออื่นเฮาสิจ้างคนงานพี่น้องเขาไปหาคนงานจักสิมีคนมาหรือบ่ ว่าสิเอาสิบคนว่ามาสิบปลายก็เอาเนาะให้มันแล้วมื้อเดียวซะ แล้วแล้วก็ มามัดอีกแล้วคนแล้วก็ปั่นพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นเล้าได้บาดนี้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดแดดเนาะ แดดแห้งมื้อนี้ อ้อย เหยียบยังวะ เจ๊ดำบอกหน้า บอกลาหน้าเกี่ยวหน้า ปั่นเนาะปีหน้าพ้อกันใหม่เจ๊ดำบอกว่าปีหน้าจะมานั่งสิเฮ็ดสองถุงผู้จัก หน้าบาบอยก็แล้วเรียบร้อยพี่น้อง เออเติดแล้วได้บัดนี้พี่น้องเหลือหน้าเจ้าเดียวทงนี่ กับหน้าพระราหูหั่นแหละพี่น้องเสียแม่ไม่นี่นะ เออเติดแล้วบัดนี้ลงมาบัดนี้ หน้าบาบอยก็แล้วหน้าเจ๊ดำก็แล้ว เนี่ยอีกทงเดียวนะโอ้อยู่พูพี่น้อง ทางไปน้องซิโน่บ่ อ้ารถอันซื้อเขาพี่น้องมึงเนี่ย ผู้สวดรถ ป๊อ ไปไต่ครัวขามันน้องสโน่พี่น้อง เว้ยอยากมีข้าวละลายขายเด้ แล้วรอเบิ่ง สิเก็บภาพรวมๆตอนคนแล้วก็ตอนปั่นเนาะพี่น้อง ว่าหน้าเจ๊ดำสิรวมให้พังเนาะหน้าเจ๊ดำถงนี้ ได้จักสอบ เนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดถงเดียวปีนี้ ปีหน้านางสิเฮ็ดสองถงบ่จัก สบายดีทุกคน รถที่สามท่านผู้ชม รถที่สาม ยังอีกรถหนึ่งบ่ ประมาณสี่ห้ารถพี่น้องเอ้ย เศร้ากับสามสิบเก้า พอดีสี่สิบ ห้าสิบเก้าสอบพี่น้อง สุดท้ายของเจ๊ดำรวมมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะฮอดสิฮอดประมาณร้อยปลายสอบอยู่บ่ รอลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อืมพี่น้องบักไก่จับกบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงขึ้นมายิงขึ้นมา อืมมึงดูพี่น้องได้จังบ่ย้านเอ้ยย้านเด้เอ้ยย้านย้านย้าน
ย่านมันจับ
<laughs> อ้ายได้กบถิ่มให้ฮะ เข้าสี่รถพี่น้องสี่ห้ารถเนาะ รถก็มาเรียบร้อยเริ่มปั่นพี่น้อง รอลุ้นนำกันท่านผู้ชม ว่าจะได้จักสอบ รวมกับตัวเก่ากับสามสิบเก้ากับเศร้าสอบนะพี่น้องเนาะ ปั่นสามรอบแล้วหน้าหนึ่งถงเนาะอันฝนบ่ ตกกับ่ปั่นสามรอบพี่น้องเลย เย็นเย็นลมพี่น้องเอ้ยลมเย็นเย็นเป็นตาอยากนอนเว้นพี่น้อง โอ้เจ๊ดำการลงไปเอา งัวออกกัน ลัก อิหยังน่ะ เฮ้ยคนน่ะสิมาไอลิกูอยากนอน
เจ็บมาหลังเป็นพี่น้องเลย
แต่เก่ากูบ่ได้อยากนอนเว้นเลย
ได้พี่น้องแล้วก็เจ็บมาหลังเป็นมา
คนสิมาไอลินี่นะแต่บ่ฮู้ว่าสิแห้งหรือค่อย
มันอยู่น้ำหอมน้ำห้อยน่ะ
โอ้ยท่านางดำ <laughs> สั่งเด้ แต่บ่ไปถอยมาในรถไถก็ได้ โอ้ย สิหลับพี่น้องก็อยากนอนแท้เนี่ย อยากสอบเลยซุอยากสอบเลยร้อย
ได้เศร้า
เอาได้ซาว
เอ็ด
โอ้ย
เอาบอลเนี่ย เนี่ยครับ สามสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ด
กูบอกไปถอยมาเนี่ยสิท่านบ่นั่นนะ ลอยลอยมันคายมันคายพาน้องมา เอาแล้ว ประมาณสามสิบไปแหละพี่น้อง สามสิบปลายๆเนาะ สามสิบกว่า ร้อยปลายพนเขาเจดำเลยพี่น้อง ร้อยปลายกระสอบเนาะ หน้าบริลายพี่น้องเอ้ยแถวเดียวลงไปเก่งเก่งเก่ง มีแต่รอรุ่นน้องเฮาอีกพี่น้องสิได้จักสอบตัวก่อนกับสามสิบหกเนาะ แล้ว เรียบร้อย เหลือแต่ขี้ลาน ตะดาบมึงด้วยร้อย
คนครึ่งเดือน
<laughs> แกฮอนคนเข่งฮือ สักแล้วโอ้ย กูหึนเด้ เขาจะกัดคนเข่งก็บ่เขากัด อยากสอบไร ได้แต่สามสิบสอบ สามสิบกับ อะไร สามสิบห้าสิบ
สามสิบเก้า เก้า
แปดสิบเก้าสิบ
สี่สิบ
สามสิบเก้ากับห้าสิบห้าสิบสามสิบเก้าสอบ
เออไล่
แปดสิบเก้าเก้าสิบ เก้าสิบปลายร้อย เก้าสิบปลายสอบ ร้อย
ไปดึงไป
สาม
เมื่อเมื่อ แย่งใครนี่นะ
ตัวนี้แย่งเฮานี่ตัวใหญ่นี่
โอ้นี่นะ
แย่งเขาเจ้าเอง แย่งลุงเอง
อาเทศไว้ให้เป็ดนะ
<coughs>
เอากระสอบมาใส่เอาโลดนี่ ใส่ในกระซ้ำป้า นี่เทแล้วไปใส่รถเล่านะล่อขึ้นแล้วนะ
ประมาณครึ้มใช่ปะ บรรยากาศครึ้มครึ้มเฮ้ย เฮ้ยสามสิบเฮ้ย <laughs> สามสิบเฮ้ย <laughs> เฮ้ยไปแล้วมึงเลยจักสอบก่อน ฮะ อันนี้ก็ยังฮอดคือกัน เก้าสิบปลายพุ่นแหละทางทางอันนั้นเด้ทางแบบมันเฮาตักออกหั่นเด้ พ่อพ่อเก่าหั่นแหละ เออคันโนนดึงนะว่าเหยียบ
อืม
เหยียบร้อย
บ่ฮอดเก้าสิบ
คันโนนดึงนะ
โน่นกันนี่แหละนี่
ฝนสิมานี่
เออ
มื้ออื่นนี่จะฝนมา
มันก็สิพ้นสิมาอีกเลย
ปั่นรอบสุดท้ายสามเสียบสอบพี่น้อง
พ่อพ่อแม่ตกใจอีหลายแห่ง
อ่าพ่อแม่บ่ถุงบ่
ช่างรถปั่นเลยเขาพันธุ์มาช่างรถปั่นแล้ว
ยังเว้ย อ่าสมมุตินี่เด้อ ฝนตกมื้ออื่นยามเช้านี่กูก็สิบ่ได้จ้าง
อืม
เพราะมันสิตกตอนค่ำน่ะบ่ฮู้
อืม
เพราะว่าได้บอกคนงานไว้เลย เอฟ ซี ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามามาบอกมาฝากมามาเบิ่งมาส้มเนาะ เอฟ ซี บอกว่าสิมาวันที่สามที่สี่พ้นเลย
วันที่สี่
<coughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้เด้อ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง แล่นจนเหือแตกเหือแตนบ่เห็นมันนั่งบักน้อยๆนะ โพดโพ